สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวีดัตเด้อพี่น้องเด้อบริพอกันหลายมือครับพอดีผมติดภารกิจนะครับผมก็เลยบ่ได้ออกมาอัปเดตคิวงานให้พี่ให้น้องได้รับฟังรับชมกันนะพี่น้องเนาะ ครับผมคิวงานที่แจ้งไปที่เป็นคิวงานหมอลำคิวงานคอนเสิร์ตทั่วประเทศนะครับผมถ้า ผิดพลาดประการใด ผมก็ขอกราบประทานอภัยกัน ไว้ณที่นี้เด้อพี่น้องเด้อจังใด กาฝากเช็คกับทางหมอลำทางผู้จัดอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นสามารถเล่นได้บ่เพิ่นยกเลิกบ่นะครับผมคิวงานที่แจ้งไปก็คือคิวงานพอสังเขปนะพี่น้องเด้อตัวไหนที่บ่ได้แจ้งไปก็ถือว่าทางผมบ่รู้จักนะพี่น้องนะจังใดก็ฝากเช็คนำเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเริ่มต้นงานแรกของวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องของหกมีนาคมเด้อพี่น้องเด้อหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องเด้อบอยศิริไซ แสดง ที่วัดจันทร์ศรีมงคลบ้านมีไส้นะพี่น้องเนาะ ตำบลบ้านตาดอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อบุญพเวทเด้อครับผมงานต่อมาครับเป็นศิลปินผู้ไทย วีรพงษ์วงศิลป์แสดงที่หน้าปั๊มปตทสามเผ่าเด้อพี่น้องเด้อบ้านสามเผ่าบ้านหนองสีหูตำบลสามเผ่า อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้องานต่อมา ปฐมบันเทิงศิลป์แสดงที่วัดม่วงสามสิบตำบลม่วงสามสิบอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับผมบุญพเวทงานต่อมาครับมินิคอนเสิร์ตนกพงศกรแอนยูกิแสดงที่ร้านสามเสี่ยว ขออภัยพี่น้องแสดงที่ บ้าล้านสามเซียวพี่น้องล้านสามเซียวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ ไก่มองไห้กับไปมองหันครับสำหรับผู้ใดมักมวนมักฟอนมักลำเด้อพี่น้อง <laughs> ครับผมงานต่อมาครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงที่ตลาดนัดคลองถมข้างธกสอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีพี่น้องงานต่อมาเด้อพี่น้องเด้อระเบียบวาทศิลป์ แสดงที่บ้านพักหมอลำระเบียบวาทศิลป์บ้านสาวิถีตำบลสาวิถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮานี่แหละพี่น้องครับ ครับผมงานต่อมาครับสมจิตบ่อทองครับแสดงที่วัดโพชัยศรีบ้านดอนแดงตำบลนาท่มอำเภอนาท่มจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อครับงานต่อมาครับ ไหมไทยหัวใจศิลป์แสดงที่ถนนคนเดิน สาเกตนครข้างให้เปิดมาด อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมงานต่อมากะ ขออภัยเด้อบางเทื่อกะติดติดขัดขัดครับผม งานต่อมาเด้อพี่น้องเด้อหมอลำคณะศิลปิน เมืองใหม่แสดงที่วัดกุดตะเคียนตำบลซี่บน อำเภอบ้าน คาเวาจังหวัดชัยภูมิสอดแจ้งได้พี่น้องเด้อคันอ่านผิดก็ขอกราบประทานอภัยได้พี่น้องเด้อเรียงบ่ปองปานใด <laughs> ครับผมงานต่อมาได้พี่น้องเด้อรถแห่ปิติสุขมิวสิกแสดงที่บ้านเชียงหวางตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรได้พี่น้องเด้อแห่ตอนบ่ายงานต่อมารถแห่ยองบาง ขออภัยพี่น้องรถแห่ยองเบามหาสารคามพี่น้องแสดงที่บ้านจานตำบลโนนหน้าจานอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ได้พี่น้องเด้อแห่ตอนบ่ายเด้อครับบ่ายของวันที่หกนะครับคิวงานทั้งหมดเป็นของวันที่หกเด้อพี่น้องเด้อ วันที่หกเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้องครับงานต่อมาครับรถแห่ ร็อกจิ๊บจิ๊บวิชัยศิลป์แสดงที่บ้านหนองแวงตำบลนาเวียงอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรได้พี่น้องเด้อเพิ่นเริ่มประมาณสิบห้านาฬิกาพี่น้องสิบห้านาฬิกาผู้ใดไกลก็ไปได้พี่น้องเด้อหรือพ่อค้าแม่ขายก็เชิญ ไปได้พี่น้อง สำหรับผู้ใดไปค้าไปขายครับผมงานต่อมาครับวิเชียรชัยเลิศนะครับนนทิดาพรสายหลักเหลือใจมิวสิกพี่น้อง วิเชียรชัยเลิศนนทิดาพรสายหลักเหลือใจมิวสิกแสดงที่บ้านวัด ขออภัยครับพี่น้องแสดงที่วัดดารินทารามจังหวัด ขออภัยครับตำบลวาลินอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อตอนกลางคืนเนาะ อันใดที่บ่ได้บอกไปก็จะว่าตอนใดตอนใดก็แสดงว่าเพิ่นเล่นตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อจังค่ะเช็คกับเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม ครับผมงานต่อมาครับไก่สอนต้นแก้วเจี๊ยบสุชาดานะพี่น้อง เจี๊ยบสุชาดาสมสุขสุชาดาแดนเครื่องในมิวสิกอุบลมิวซาวแสดงที่บ้านหนองม้าตำบลเสม็ดอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์พี่น้องกลางเว้นเด้อมืออื่นเด้อพี่น้องไปจัดจัดจัดพี่น้องเรียนเชิญได้ครับผมงานต่อมาครับโอณัฐนากร เกตหอม โอนันทนากรเกตหอมพี่น้องรถแห่แสดงที่บ้านสะพูตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษแห่เจ้าบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ งานต่อมาครับผมวินัยน้อยชัยชนะเด้อพี่น้องเด้อวรัญญาแสงทองนี่พี่น้อง อุบลสายันเศร้าศิลปินรับเชิญเอพจนาแสดงที่บ้านบัวขาวตำบลม่วงอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรพี่น้องกลางคืนงานต่อมาได้พี่น้องเด้อมหกรรมรถแห่แสดงที่งานบุญพเวทวัดทุ่งสนุนรัตนารามบ้านทุ่งสนุนตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมงานต่อมาครับแป๊บสิริชัยเสียงสวรรค์อุบลสายันเศร้าได้พี่น้องเด้อ แสดงที่บ้านหินลาดตำบลกกแดงอำเภอนิคมคำสอย จังหวัดอุบลราชธานีเด้อที่เพิ่นลงไป อันนี้ก็เช็คไปอีกเพียงหนึ่งนะครับผมอำเภอปกติอำเภอนิคมคำสอยจะอยู่มุกดาหารได้พี่น้องเด้ออาจจะข้อมูลขาดเคลื่อน ครับผมงานต่อมาครับรถแห่ธรรมนูญซาวเคียงในมิวสิกแสดงที่บ้านจานเคียงตำบลเคียงในอำเภอเคียงในได้พี่น้องเด้อจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นเริ่มประมาณ สิบสามนาฬิกาครับผมงานต่อมาหมอลำสิงเคียงในมิวสิกแสดงที่บ้านคำน้อยตำบลสางทอน้อยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นเล่นตอนกลางคืนได้พี่น้องเด้องานต่อมาครับหนุ่มบอลเล่อดิศักดิ์ต้นแก้วแจ่มนภานภาดาราทองนาแก้วมิวสิกอนันต์ชัยการแดนอุบลสายันสาวมินิสี่แสดงที่บ้านนาสมบูรณ์ขออภัยครับพี่น้องบ้านสมบูรณ์สามัคคีตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับเด้องานต่อมาครับเออนุชาราศีกุ้งสุภาพรสายรักพี่น้องเด้อ แสดงที่บ้านหน้าดีตำบลหนองส้นอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมตอนกลางวันเด้อพี่น้องเด้อกลางวันเด้อวันที่หกมีนาคมครับผมอันนี้ก็เป็นคิวงานพอสังเกตเด้อพี่น้องเด้อ งานต่อมาครับผมเปพนุชัยพรสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อแสดงที่บ้านก้าวนาสามัคคีตำบลโนนโพอำเภอเมืองอำนาจเจริญเพิ่นแสดงตอนกลางวันเด้อพี่น้องเด้องานต่อมาเด้อพี่น้องเก็บทรงไม่อยู่นะพี่น้องแสดงที่งานเทศกาลอาหารเสนาแฟร์ณบริเวณตลาดแสนดีตรงข้ามครัวคุณหญิงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และงานต่อมาศิริพรแสงเพชรแสดงที่บ้านโนนดงมันตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเล่นตอนกลางวันเด้อพี่น้องเด้อ งานต่อมาครับออฟสงกรานต์บุกบุก สุภการ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแสดงที่งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเขาตกปิดทองไว้พระร้อยพุทธบาทณบริเวณถนนสายคูทางเขาวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีได้พี่น้องครับทำงานต่อมาครับโชคโชคมงคลแสดงที่งานรำลึกของดีหัวกุญแจณบริเวณเทศบาลหัวกุญแจอำเภอบานบึงจังหวัดชลบุรีได้พี่น้องเด้อ ครับงานต่อมาครับหมอลำซิ่งอุบลสายันสาวอาจารย์นัตตีแสดงที่บ้านธาตุตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อครับผมงานต่อมาครับรถแห่ล็อกบักหอยคันเด้อครับแสดงที่บ้านหน้างามตำบลหน้าจันอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นเพิ่นแห่บายเด้อพี่น้องเด้อครับงานต่อมาครับตุลาสายลักษณ์สุชาดาสมสุขแสดงที่บ้านน้อง ขออภัยครับผมแสดงที่บ้านสองห้องตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นเล่นตอนกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อครับผมคิวงานที่บอกไปก็เป็นคิวงานพอสังเขปเดี๋ยวรายละเอียดของคิวงานต่างๆผมจะเอาไว้ใต้คลิปนี้นะพี่น้องเด้อสามารถเข้ากดรับชมรับอ่านเบิ่งได้อีกเทื่อนึงที่ผมไล่มาก็เป็น คิวงานพอสังเขปถ้าท่านใดผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วคลิปจบแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดติดตาม ให้ได้ด้วยครับเด้อเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคิวงานให้กันเรื่อยๆนะครับผมถ้าบ่มีผู้ใดมาเบิ่งบ่มีผู้ใดกดไลค์กดติดตามก็จะบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อๆไปจังใดก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ล่วงหน้านะพี่น้องเด้ออย่าลืมพี่น้องอย่าลืมอยู่ใต้คลิปนะครับผมรายละเอียดคิวงานต่างๆที่ผมบอกไปก็คือคิวงานพอสังเขปนะครับผมจังใดก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ขอบคุณครับ